สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงสิ่งที่ถูกปรับเข้ามาใน patch สิบสอง ของเกม Home Sweet Home Online นะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีเยอะมากนะครับ แต่ผมจะเลือกพูดในสิ่งที่ผมมองว่ามันสำคัญแล้วกันนะครับ อย่างแรกครับเลยก็คือมีการเพิ่มระบบที่มีชื่อว่าห้องฝึกซ้อมหรือ private room เข้ามา ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันยังเป็นเบต้าอยู่ แต่ที่ผมชอบในส่วนนี้ก็คือเราสามารถเพิ่มบอทเข้ามาได้นั่นเองครับ อย่างที่สองเลยก็คือมีการปรับสมดุลผู้มาเยือนสองคนครับ ซึ่งได้แก่ติมทั้งสองร่างเลย โดยติมร่างปกติเนี่ยปรับให้ cooldown ของมีดเนี่ยลดลงจาก ยี่สิบห้า วิเหลือ ยี่สิบ วิ แล้วก็ติมทวิชาติ nerf cooldown ของมีดให้นานขึ้นจาก สิบแปด วิเป็น ยี่สิบห้า วิครับ แล้วก็ในโหมดตัดนิวรณ์หรือ สี่ วี สี่ เนี่ย ปรับลด cooldown ของทักษะคงกระพันของผู้คุมลง สาม วิ เมื่อถูกโจมตีด้วยผู้คุมฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ปรับให้ผู้คุมที่โจมตีใส่ผู้คุมฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในสถานะโล่เนี่ย โดน damage กับตัวเอง สี่สิบ หน่วย แล้วก็ในโหมด สี่ วี หนึ่ง นะครับ ก็มีการปรับ drop item จากกล่องแดงตามนี้เลยครับ ในช่วงศูนย์พิธีเนี่ย ปรับให้ไม้ไหวเสกลดลงจาก ห้า เหลือ สี่ แล้วก็เพิ่มเครื่องดื่มจาก สาม ชิ้นเป็น สี่ ชิ้น แล้วก็ในช่วง สอง พิธีเนี่ย ปรับให้ไม้ไหวเสกลดลงจาก สี่ ชิ้นเป็น สาม ชิ้น แล้วก็ปรับให้ยันเพิ่มขึ้นจาก สาม ชิ้นเป็น สี่ ชิ้น แล้วก็ในช่วง สาม พิธีนะครับ ปรับให้ไม้หวายเสกจาก หก ชิ้น เหลือแค่ สี่ ชิ้น แล้วก็เพิ่มสายสิญจน์ขึ้นจาก สอง ชิ้นเป็น สี่ ชิ้นครับ แล้วก็มี curse อันนึงของผู้คุมที่โดน nerf นะครับ ซึ่งได้แก่ผมศพของคามิโกะครับ ซึ่งส่งผลให้ผู้คุมที่อยู่ในสถานะล่องหนเนี่ย จะไม่สามารถสั่งใช้งานทักษะได้ แล้วก็ปรับให้ผู้คุมที่อยู่ในสถานะอื่นๆของตนเนี่ย จะไม่สามารถสั่งใช้งานผมศพได้ครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถเล่น combo บางอย่างได้ เช่น boost speed ของนายจันหรือโซ่ล่องหนของคนคุกนั่นเองครับ แต่ก็ปรับให้ความเร็วเคลื่อนที่ขณะล่องหนเนี่ยจะเท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยแปดสิบ หกร้อยสิบ และ หกร้อยสี่สิบ ตามลำดับคำสาปเวล หนึ่ง สอง สาม และ สี่ นั่นเองครับ แล้วก็มีการเพิ่ม perk ใหม่ครับของทางฝั่งผู้มาเยือนและผู้คุมอย่างละสอง perk ครับ โดยผมจะเริ่มจากทางฝั่งของผู้มาเยือนก่อนแล้วกันนะครับ Perk แรกมีชื่อว่าศาสตร์หมอก perk นี้มีหนึ่ง cost และใช้กับน้ำมนต์ครับ ซึ่ง perk นี้เนี่ย จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราใช้น้ำมนต์ไปแล้วจะเพิ่มสถานะบังตาขึ้นอีกหนึ่งขั้น ซึ่งอันนี้เนี่ยใช้เพลียวก็ได้ หรือใช้ร่วมกับ relic บางอันก็ได้อย่างเช่น relic เจสซี่หรือว่า relic ของนิพาอะไรประมาณนี้ครับ Perk ที่สองครับ มีชื่อว่ามือของคนโลภซึ่ง perk นี้มีสาม cost ครับ skill ของ perk นี้ครับก็คือเราสามารถไปคุ้ยกล่องแดงที่ถูกเปิดเอาไว้ได้ครับพูดง่ายคือเหมือนเรา craft ของจากกล่องขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งเลย และเมื่อเราใช้งาน perk นี้เสร็จเนี่ย perk จะติด cooldown อยู่ที่ สี่สิบ วิครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็น perk ที่กำลังมาแรงทั้งโหมด สี่ วี หนึ่ง และโหมด สี่ วี สี่ เลย คือมันเก่งกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากอะจริง ต่อไปครับก็เป็น perk ของผู้คุม เริ่มจากปิดตาย ซึ่ง perk นี้มีหนึ่ง cost perk นี้นะครับ หากเราทำการโดดหลุมไปแล้วเนี่ย หลุมที่เราโดดจะถูกปิดเอาไว้ สามสิบ วิ และเมื่อสั่งใช้งาน perk นี้นะครับ จะมี cooldown อยู่ที่ สี่สิบห้า วิครับ ซึ่งผมก็นำไปลองทดสอบดูเนี่ย ผมก็ไปค้นพบว่าถ้าเราโดดหลุมแดง หรือเป็นหลุมที่เซอร์โดดไปแล้วหนึ่งรอบเนี่ย และถ้าเกิดว่าเรา โดดไอ้หลุมดังกล่าวที่ว่าเนี่ย และเมื่อเวลาผ่านไปสามสิบวิเนี่ย หลุมที่ ตอนแรกเนี่ยเป็นหลุมแดงครับ มันถูกรีกลายเป็นหลุมเหลืองเลย ก็คือเซอร์สามารถโดดได้สองรอบ ซึ่งตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันเป็น bug หรือว่าทีมงานตั้งใจ แต่ที่แน่คือ มันก็ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ในสายตาผมนะ perk ที่สองครับ มารผจญ perk นี้นะครับมีสาม cost เมื่อเราทำการสังหารเซอร์ได้ จะส่งผลให้แท่นพิธีของทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยถูกล็อกเอาไว้ครับเวลา สี่สิบ วิ ซึ่งส่งผลให้สวดไม่ได้นั่นเองครับ ซึ่ง perk นี้เนี่ยผมมองว่าเป็นดาบสองคมนะ ถ้าเราฆ่าเซอร์ได้เร็วและไวเนี่ย บอกเลยว่ารูปเกมของทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นอัมพาตได้ชั่วขณะเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราฆ่าได้แบบช้ามาก หรือเราฆ่าไม่ได้เนี่ย perk นี้นะครับจะกลายเป็น perk ถ่วงเลยนะ ถ่วงทีมฝั่งตรงข้ามเหรอ เปล่า ถ่วงตัวเองเนี่ยแหละ แล้วก็มาถึงไฮไลท์สำคัญนะครับก็คือ การ buff คามิโกะแล้วก็พราย โดยเริ่มจาก พรายก่อนเลยละกัน คือพรายเนี่ย เมื่อใช้บอลน้ำโจมตี แล้วถ้าเกิดโจมตีไม่โดนเซอร์เนี่ย บอลน้ำมันจะยังคงอยู่ที่พื้นผิวครับ หากเราปาวืดไปเนี่ย ถ้าเป็น patch เก่าเนี่ย บอลน้ำคือมันหายไปเลยครับ แต่ถ้าเป็น patch นี้เนี่ย บอลน้ำจะยังคงอยู่ ในตำแหน่งที่ที่เราปาไปครับ เอาง่ายๆคือเราสามารถปาไปบนพื้นก็ได้ ปาตรงโอ่งก็ได้ หรือปาใส่แท่นพิธีก็ทำได้เหมือนกันครับ ซึ่งบอลน้ำจะยังคงอยู่ที่พื้นผิวนั้นเวลา สามสิบ วิ แล้วก็ปรับให้ damage ของบอลน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบสี่ แล้วก็ตอนที่อยู่ในสถานะ ulti หรือว่าเปลี่ยนโหมดเนี่ยเพิ่ม damage ขึ้นจาก ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบแปด ครับ อันนี้บอกเลยว่าดีมาก เพราะว่าพลายเนี่ย ต่อให้ปาน้ำไม่โดนเนี่ยมันก็ยังไม่สูญเปล่า เพราะว่ามันยังเกาะอยู่ที่พื้นผิว และเกาะถึง สามสิบ วิด้วย ก็คือเราจุกวนกับพายไม่ได้แล้วคือคือมันจุกยากขึ้นน่ะ แล้วก็คามิโกะครับ ปรับให้สามารถวาง trap ระหว่างเคลื่อนที่ได้ แล้วก็สามารถกดโจมตีได้ถึงแม้ว่าจะเตรียมใช้งานทักษะวางกับดักก็ตาม แล้วก็ผู้มาเยือนที่ติดกับดักของคามิโกะเนี่ย จะถูกแสดงออร่าขณะติดกับดัก แล้วก็หลังจากดิ้นออกจากกับดักกันเนี่ย ก็ยังถูกแสดงออร่าอีกเป็นเวลา ห้า วิครับ แล้วก็เวลาทำลายของกับดักเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก สี่ วิเป็น หก วิ แล้วก็ เมื่อ เซอร์มาทำลายกับดักของคามิโกะเนี่ย ต้องทำลายให้เสร็จภายในครั้งเดียวครับ จะไม่สามารถทำลายเอาไว้ เก้าสิบเก้า แล้วก็มาทำลายต่อ หรือ จะทำลายค้างเอาไว้ ห้าสิบ แล้วก็มาทำลายต่อแบบนี้ทำไม่ได้นะครับ ถ้าจะทำลายต้องทำลายให้เสร็จภายในครั้งเดียว ถ้าเกิดว่าถูกขัด ก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ แล้วก็ปรับให้ผู้มาเยือนถูกแจ้งเตือนเมื่อทำลายกับดักเสร็จด้วยครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ buff ให้กับดักของคามิโกะเนี่ยเพิ่ม damage ขึ้นจาก สิบ เป็น สิบห้า แล้วก็ปรับให้เห็นออร่ากับดักของตัวเองอีกด้วย บอกเลยว่าสองตัวเนี้ยเป็น ผีที่ผมมองว่า เก่งขึ้นมากๆ ก็ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด sub ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ